โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปกับเกี่ยวกับสมบัติไอ้นี่นะ challenge นะครับ challenge สมบัติใหม่นะครับเนาะ นี่เลยนะครับ อยู่ไหนอะเอาเดี๋ยวต้องเข้าวันนี้เนาะ อ่ะนี่นะครับ challenge สมบัตินะครับ ก็เป็น สมบัติ กรรไกรนะครับกรรไกรสลับกาลเวลานะครับผมเนาะก็จะมาในธีมกาลเวลานะครับ ก็คุกกี้ผู้รักษามิติเวลาจะอัปเดตในวันที่ 14 นะครับนี้นะ ก็มีสมบัติใหม่มานะครับ ก็เป็นสมบัติอันนี้เลยนะครับ ก็ ความสามารถนะครับจะสร้างวงแหวนกาลเวลาทุก 11.1 วินะ อยู่ที่การอัพหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ก็จะได้คะแนนนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็ผมเหลืออีก2เศษถึงจะตันนะครับ ที่ถามว่า เอาจริงอะผมสามารถปั้นตันได้แล้วนะครับ แต่คือเรานะครับ คือเข้าใจป่ะครับว่าผมเนี่ยจะเอามาแลกตรงไดอารี่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะเอามาแลกตรงร้านค้าไดอารี่ผมแลกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ผมเหลืออีก2อันที่จะแลกจากตรงนี้ ผมจะได้แบบรับแบบฟรีๆนะครับ เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวจะมีคลิป max นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึง Cookie Challenge นะครับนะโอเคนะ ก็เป็น Cookie Challenge คือ challenge อันเนี้ยนะครับ ถ้าใครจะเอาพอผ่าน diamond เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะ ที่ผมไปดูมาเนี่ยเต็มที่นะสุดๆก็อย่างน้อยก็เวล10นะครับ แล้วก็สมบัติทำแต้ม2ชิ้นนะครับ หรือไม่ก็เป็นลงเครื่องยนต์1ชิ้นลงทำแต้มอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แต่อย่างอันเนี้ยนะครับต้องใช้เวล10ขึ้นไปถึงจะผ่านนะครับ ก็ยากอยู่นะครับผมเนาะก็อันนี้ผมเอามาวิ่งเป็นเวล11นะครับ ก็มาวิ่งมันผ่าน challenge ประมาณ420ล้านปะประมาณ410หรือ420ล้านเนี่ยแหละครับผมเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยนะครับผมเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็สมบัตินี้นะครับ สมบัตินี้กำลังมาแรงนะมาแรงครับเพราะว่า ในเซต <coughs> เอ็มแลนด์เนี่ยเขาก็เริ่มใช้กันนะครับ แต่ถามผมว่า ต้องรีบปั้นขนาดนั้นไหมผมก็ว่าไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็ใครที่ไม่มีงบที่จะปั้นสมบัติเนี่ยตันจริง ๆ และสลักครบจริง ๆ ก็เอาสมบัติที่เราตันไว้ก่อนมาใช้ก่อนดีกว่าที่มันตันแล้วสลักครบแล้วมาใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าแต้มมันก็ห่างกันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่นะครับ จะ เนี่ยมันจะเป็นวงแหวนนะครับ เหมือนเมื่อกี้ใครที่เคยเห็นสมบัติอะไรนะ ที่มันเป็น มันจะคล้ายๆกับสมบัติอันนั้นนะทุกคนที่มันเป็นไอ้กระดาษอะไรนั่นแหละเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะครับนั่นแหละคล้ายๆกับสมบัติอันนั้นเลยนะครับ มันจะความสามารถคล้ายกันเลยนะ อ่ะนะครับ ก็ เซตนี้ต้องเล่นเป๊ะนิดนึงนะครับ ก็คือห้ามชนนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งให้มันโอเคนะครับ ห้ามพลาดขวดเลือดด้วยนะครับ เพราะว่าคะแนนมันพอดีจริง ๆ อ่ะ ชึบนี่นะครับ เปลี่ยนเป็นเยลลี่นะครับเนาะ สวยนะ รู้สึกสวยดีนะครับ มันดูแบบเป็นเยลลี่ที่มันเป็นเยลลี่เก่าๆอ่ะนะครับ เยลลี่มันสวยดีนะผมว่า ชึบ ด่านนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันนะโอ้น่าจะคุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าน่าจะเคยมาแล้วแหละนะครับ นะใช่ไหมเหมือนจะเคยมาแล้วนะด่านนี้นะครับ ชึบ อ่ะ bonus time bonus time นี่ไม่มีอะไรมากนะก็เก็บ ให้มันละเอียดก็พอครับก็คือเก็บให้มันได้เยอะๆนะครับก็ มันก็พอดีอ่ะผมว่ามันพอดีอะครับประมาณ420นี่แหละนะครับ ชึบ อ่ะโอเคนะครับผม ชึบชึบชึบ ตอนนี้นะครับเนาะใน M Land นะสนามแข่งแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเริ่มมีสมบัติใหม่มาใช้กันแล้วนะครับก็ สมบัติใหม่ถามว่ามันใช้ก็โอเคแหละสมบัติใหม่มามันได้ใช้ก็จริงนะครับแต่ถ้าใครไม่มีงบปั้นตันจริงๆหรือปั้นตันไม่ได้เนี่ยหรือว่าสลักก็ไม่ได้อีกนะครับก็ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยว เผลอๆเรารีบไปปั้นอ่ะเผลอๆสมบัติใหม่มาเดี๋ยวมันก็ตกนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีสมบัติวอลนัทคอนวอลนัทที่จะ buff ขึ้นมาอีกนะใช่ปะ เดี๋ยวจะมีคอนวอลนัทที่ buff มาอีกนะครับ ก็นั่นแหละนะครับมันก็ ผมก็คิดว่าถ้าใครไม่มีของพอจริงๆเนี่ยไม่ต้องปั้นนะครับเพราะว่ามัน อาจ จะแบบปั้นมาแล้วไม่ได้ใช้อะสมมติว่าบางคนปั้นไว้เวล7อ่ะแต่ถ้าติด ID สักเวล7ก็ได้นะครับเอาไว้แบบทำ cookie challenge เพื่อบาง challenge มันต้องใช้สมบัติอันนี้เนาะแต่ผมว่ามันเป็นสมบัติทำแต้มทั่วไปอ่ะมันไม่ต้องแบบมีสักเวล7ก็ได้เราเอาอันอื่นมาแทนก็ได้ใช่ปะล่ะ อันนี้ตกอ่ะเป็นไรไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตกเป็นอะไรหรือเปล่าน่าจะเป็นนะเหมือนจะ skill รอบสุดท้ายไม่ทันนะครับ เดี๋ยวถ้าตกเดี๋ยวผมจะย้อนมาใหม่นะครับเดี๋ยวรอดู โอเคนะครับผมก็หลังจากเมื่อกี้นะครับที่เราตกไปนะครับก็ต้องขออภัย นะครับก็มาเริ่มกันใหม่นะครับเพราะว่า กระโดดตกนะครับขออภัยนะครับ มันค่อนข้างยากเลยนะ ยากมากเลยอะครับทุกคนไม่ใช่ง่ายๆนะ ครับก็ หลังจากที่ผมเล่นมานะผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าตัวละครเนี่ยนะครับสามารถกด ยิงปืนเนี่ยนะครับกดสไลด์เนี่ยค้างได้เลยนะตอนใช้ skill อ่ะบางคนมานั่งกดจิ้มทีละชิ้นทีละชิ้นเหมือนผมตอนแรกๆเนี่ยปวดมือนะครับเนาะจิ้มไปจิ้มมานะครับเราสามารถแบบกดค้างแช่ไว้ได้เลยนะครับก็ปืนมันจะยิงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับชิบ อ่ะนะครับพยายามเก็บไอ้สีเหลืองๆด้วยนะทุกคนนะเห็นปะสีเหลืองๆอะครับ ชิบ แล้วก็ skill รอบสุดท้ายนะครับ skill รอบสุดท้ายไม่ทันนะครับแต่ก็ได้มา428ล้านนะครับเนาะก็จริงๆแล้วมัน skill มันใช้ประมาณเวล10อะทุกคนประมาณเวล10นั่นแหละนะครับมันใช้สมบัติอันนี้ประมาณเวล10มันก็โอเคแล้วนะครับประมาณเวล10หรือเวล9นี่แหละผมจำไม่ได้นะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับแต่ผมอะอัพมา11แล้วไงก็ต้องขออภัยนะมันมือมันกดเพลินไปหน่อยนะครับกะว่าจะค้างไว้เวล10แล้วมาเล่นนะครับก็ได้ไปประมาณ420ล้านนะประมาณ420ล้านละกันเนาะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเล่น challenge สมบัตินะก็สมบัติใหม่นะครับเนาะก็อย่าลืมนะใครที่ปั้นสมบัติมาก็อย่าลืมมารับของรางวัลตรงนี้ด้วยนะผมลืมบ่อยมากเลย <laughs> เวลาเราปั้นสมบัติเนาะอย่าลืมมารับของตรงนี้กันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มนะ พอเราปั้นตันมาแล้วอ่ะยังไงก็มารับกันด้วยนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ